ผม โห
อะไรน้อง
พี่ต้องเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียง
น้องรู้ได้ไง
กล่องเสียงพี่ใหญ่มากครับ
จมูกกู กล่องเสียงไหนเล่าจมูก
จมูกนะฮะ
เออ
พี่ครับผมบอกเลยผมจะปลุกปั้นให้พี่ดังครับผม
เฮ้ย
ผมจะเอาบทเพลงน้ำโมให้พี่ร้อง
เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ อุตส่าห์ถอดออกไปแล้วนะมึงจะดึงกลับเข้ามาอีกเหรอ
พี่ครับ
ฮะ
สนใจจะเป็นนักร้องในค่ายผมไหมครับพี่
เอางี้แล้วกันถ้าพี่จะเป็นนักร้องเนี่ยมันต้องแข็งแกร่งจริงๆใช้เงินเยอะไหมน้อง
ก็ประมาณห้าแสนครับพี่
ห้าแสนนี่
ใช่ครับ
โอ้ไม่ใช่ปัญหาแต่พี่ไม่มีเงินสดนะสร้อยคอพี่ก็แล้วกันเอาไปเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมึงไปขนซื้อเครื่องดนตรีแล้วก็รวบรวมสมาชิกมาให้พี่
หลักเท่าไหร่พี่
หนักหกสิบกิโล
ฮะก็มีหกสิบบาทพี่
เออหกสิบบาท
อุ้ย
เส้นละสิบ
พอได้ครับพี่ครับ
นะ
ครับพี่
ไปจัดการให้พี่
นี่ครับเพื่อนเพื่อนผมมาแล้วครับ เพื่อนเพื่อน
นี่ก่อหางกันมาเป็นรถไฟเลยนี่มันอะไรกันเนี่ยนี่อะไรกันเนี่ย
อะไรพี่
เฮ้ยไอ้โปรดิวเซอร์มาดิดิ
บอกเขาเลย
ครับพี่
นักดนตรีมึงตาเป็นอะไรกันเนี่ย
อ๋อน้องตีตาเหมือนผมนี่แหละฮะ
ตาบอด
ครับพี่
ทั้งวงเลยเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้นั่นสาวใหญ่เลยครับ
ไอ้นั่นโอ้โหแอบลีดเล่นกีตาร์ใช่ไหมเนี่ย ไอ้เวลีโชว์ใหญ่เลย
เฮียครับ
ฮะ
ผมบอกเลยถ้ามีเสียงเพลงเข้าไปบรรเลงในดนตรีของผมเนี่ยมันจะอลังการยิ่งใหญ่จริงๆครับเฮีย
ใส่เสียงเข้าไปด้วย
ถูกต้อง
มึงก็ไปหานักร้องมาสิ
เฮียครับ
ฮะ
ตอนนี้ผมมองไม่เห็นใคร นอกจากเฮียแล้วครับ
เฮ้ยพูดไปเล่น
พอดูแล้วเงาเสียงเฮีย
เงาเสียง
เงาเสียงเฮียเนี่ย
กระเดียดไปทางใคร
กระเดี่ยวไปทางเป้ไฮร็อก
มังกร
ดูดิครับพี่
มา
สุดยอดไม่น่าเชื่อ
เออ
เฮ้ยเด็กๆเอาชุดมา
วันชัวร์
อ่ะโอเคเรียบร้อยเนาะโทษทีจ้ะ
พร้อมนะฮะ
พี่ควรจะอยู่ด้านหน้าพวกผม
ความอลังการจะต้องเกิดขึ้นณเวทีแห่งนี้ครับพี่ พี่ต้องเป็นนักร้องที่เจอเจ้านายของเมืองไทย นักร้องเสียงกล
จักรแลฉุนจักรแลฉุนร็อกเกอร์
Let me tell you for away you like a holiday. Ah, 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 ah. Let me for the sun, you see friend, even try best. Ah. เดี๋ยว เอา เอาเงียบกันหมดเลย คัดสิเป๋าคัดสิ